ศิลปะสร้างสรรค์ ถูสีจากดอกเฟื่องฟ้า วันนี้คุณครูมีตัวอย่างการถูสีจากดอกเฟื่องฟ้ามาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ คุณครูใช้ดอกเฟื่องฟ้า สีชมพู และเฟื่องฟ้าสีส้มค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ กระดาษ เอ สี่ ดอกเฟื่องฟ้าค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ หยิบดอกเฟื่องฟ้า แล้วนำมาถูบนกระดาษ คุณครูใช้ดอกสีส้มในการถู เด็กๆเห็นไหมคะ มีสีออกมาจากดอกไม้ค่ะ กิจกรรมถูสีจากดอกเฟื่องฟ้า ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งคลิปกลับมาหาคุณครูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย